โอเคสำหรับเรื่องแรกเดี๋ยวเราไปดูที่ราคา บิตคอยน์กันเลยนะครับ ก็ถือว่าราคา บิตคอยน์ตอนนี้ยังยืนอยู่ได้เหนือ หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็ time frame week ถือว่าตอนนี้บีบตัว จนจะ cross ตัดขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยบีบเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ อาร์ เอส ไอ นะฮะ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยของมันแล้วนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ย สิบสี่ เพื่อนๆ สิบสี่ เอ็ม เอ นะฮะ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราดู สอง ครั้งก่อนอันนี้เวลาที่ อาร์ เอส ไอ ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ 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 แล้วก็ช่วงก่อนๆนะ อันนี้เช่นเดียวกัน แต่ก็มี fail นะ มี fail นี่เหมือนกัน รอบนี้ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็ fail นะครับนะ แต่ก็ถือว่าครั้งนี้นะครับ มีการบีบตัว เอ็ม เอ ซี ดี มากๆเลย สวยๆเลยนะฮะ เปลี่ยนจากสีแดงเข้มกลายไปเป็นสีแดงอ่อนละในตอนนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่ารอบนี้ ไปกันจริงหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่า มีลุ้นเหมือนกันเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยจริงๆพูดถึงในเรื่องของอัตราความชันของราคาเนี่ยมันยังไม่ได้ชันเท่าไหร่นะ หมายความว่าถ้าเรามองว่าเฮ้ยบิตคอยน์หรือว่าสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะไปแบบ peak ๆแล้วมันจะจบรอบเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเปลี่ยนความชันเนาะ อารมณ์แบบขึ้นมาแบบนี้ แล้วถ้าชักเริ่มแบบเนี้ย อันนี้ชักเริ่มแบบเปลี่ยนจากความชันแบบนี้ ขออภัยเปลี่ยนจากความชันตรงนี้ไปเป็นอย่างนี้ พอถึงแบบเนี้ยหรือว่าเป็นแบบ parabolic move ขึ้นแบบแรงๆเนี่ยนะฮะ คือมีโอกาสจะจบรอบอารมณ์เหมือนรอบก่อนๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นปุ้ง ค่อยๆขึ้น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  บูมพอเปลี่ยนความชันอ่ะอันนั้นต้องระวังละนะครับ แต่ตอนเนี้ย มันยังไม่เปลี่ยนความชันอะไรนะครับนะเรียกได้ว่ามีแต่ความดันนะไม่มีความชันเท่าไหร่ตอนนี้นะครับนะโอ้โหเนี่ยยังไม่ไปเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอนาคตผมไม่รู้นะ ถ้าแบบปึ๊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 บความชันประมาณแบบนี้ องศาประมาณนี้แล้ว move อย่างนี้ ก็ไม่รู้ดอยอยู่ตรงไหนนะเพื่อนเดี๋ยวเราก็ไปว่ากัน อันนั้นเป็น happy problem เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เชื่อไหมว่าตลาดกระทิงบางคนก็ไม่ได้ตังค์เลยสักบาทเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ต้องระวังกันด้วย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่โดนัลด์ทรัมป์กันบ้างนะครับ หลังจากที่บอกนักข่าวนะครับนะให้ไป buy stock now นะครับก็ถือว่าเปิดโหมด risk on แล้วในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูเนาะสิ่งที่พัมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคริปโต Bitcoin นะครับ เอส แอนด์ พี NASDAQ อะไรพูดตามตรงไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะ ถ้าเราดูเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไร time frame day เท่ากับ เมื่อวานซืนด้วยซ้ำนะครับนะถ้าเราดูไม่ได้ไปไหนมาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะสำหรับ NASDAQ นะครับหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐไม่ค่อยไปไหนสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ถ้าเราดูฮะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคริปโตนะครับจะ outperform ตลาดหุ้นสหรัฐแล้วนะครับ ถ้าเราดูตอนนี้ all time high แล้วนะ มาแล้วนะครับ ก็คือ Bitcoin เปรียบเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ชาร์ตชาร์ตนี้เนาะ time frame day นะ มาแล้วนะครับเบรกเรียบร้อยฮะ จริงๆมันเบรกมาตั้งแต่ในช่วง April แล้วนะครับ แล้วถ้าเราดูเวลาที่ Bitcoin break หรือว่าเริ่มชนะ เอส แอนด์ พี เนี่ยนะฮะ ก็ก็มีความลุ้นๆเหมือนกันเพื่อนๆ ก็มีความฟินๆเช่นเดียวกันนะครับนะ หลายๆครั้งนะฮะ Bitcoin ชนะ เอส แอนด์ พี break ขึ้นมาได้ Bitcoin ชนะ เอส แอนด์ พี break ขึ้นมาได้ Bitcoin ชนะ เอส แอนด์ พี break ขึ้นมาได้ แล้วก็ตอนนี้ all time high ไปแล้วฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ Ethereum กันบ้างนะครับ เป็นพระเอกในช่วงนี้เลยนะฮะ ถือว่าพัมขึ้นมาแรงนะ แล้วก็ถ้าเราดูการอัปเกรดเพกต้าเนี่ย ก็คาดว่านะครับนะน่าจะมีการทำธุรกรรม transaction เนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ ธุรกรรมต่อวินาทีถือว่าเร็วมากนะครับ เร็วกว่าก่อนๆเยอะนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ถ้าเราดูการอัปเกรดในช่วง สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด น่าจะเป็น ห้าพัน ธุรกรรมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ Ethereum ในตอนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็น่าจะเป็นแสนธุรกรรมต่อวินาที อันนี้ต้องรอดูว่าจริงหรือไม่จริงมากน้อยแค่ไหน แต่แค่ ห้าพัน เนี่ยผมว่าก็สุดยอดแล้วนะครับ เพราะว่าเราเห็น Solana เร็วๆแบบนี้เนาะ ที่แบบรองรับธุรกรรมได้แบบเป็นหลายๆหมื่นนะฮะต่อวินาที แต่การใช้งานจริงๆแค่แบบ สามพัน สี่พัน ต่อวินาทีเองนะ คือมันไม่ได้แบบใช้จน max ขนาดนั้นนะฮะ ถ้า ห้าพัน ผมว่าก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่โอเคแหละอนาคตถ้ามีคนใช้งานคริปโตที่เยอะเพิ่มมากขึ้น อาจจะไม่พอนะครับนะ ก็แสนหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าอนาคตคนใช้งานจะแค่ไหนนะฮะ แต่ตอนนี้คนใช้งาน Solana ที่ว่าเยอะอยู่เนี่ยประมาณสัก สามสี่ พันเท่านั้นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟ Ethereum กันบ้างนะครับนะ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ ถือว่าพัมขึ้นมา โอ้โห สิบแปด เมตรเลยนะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเป็นแท่งบอกลาความจนเลยก็ว่าได้นะครับ สองวันที่ผ่านมาขึ้นมาแล้วราวๆเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็น market cap ที่ใหญ่แล้วก็พัมขึ้นมาแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูถือว่าเอ่อ time frame มันมีลุ้นแล้วนะครับนะ บีบมาแล้ว ถ้าเรามองว่ามันจะปิดแท่งเดือนแต่ต้องรอดูปลายเดือนนี้เลย หรือว่ารอเดือนเดือนหน้าเลยนะว่าจะบีบตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าเราดูตอนนี้เปลี่ยนจากสีแดงเข้มกลายเป็นแดงอ่อนแล้วนะครับ มาแล้ว แต่เรายังไม่ confirm ไงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเดือนหน้านะว่าจะมีอีกแท่งหนึ่งหรือเปล่า บีบตัวแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเราดูเวลาที่มันบีบเนี่ย ก็เป็นกลยุทธ์ที่เราใช้กันช่วง bear market ที่ผ่านมานั่นแหละ ถ้าใครจำกันได้นะครับ คือมันบีบฮะ ก็คือเป็นจุดที่เยี่ยมเลยนะฮะ มันบีบ แต่มันไม่ง่ายนะ พอมันบีบเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นเร็วๆนะฮะ บางทีมันอาจจะต้องใช้เวลา day ต้องฟอร์มตัว คือใช้เวลาเป็นเดือนๆเหมือนกัน กว่ามันจะแบบยืดยืดแล้วขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าใครที่บอกเฮ้ยพี่เกมผมตกรถ eth แล้วหรือเปล่านะ ผมว่ามันก็คงจะมีการย่ออะไรบ้างใน time frame day อะไรแบบนี้ ผมว่าเดี๋ยวหาจังหวะเอาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมว่าไม่ได้ตกรถอะไรหรอก มันเพิ่งเริ่ม คนยังไม่สนใจอะไรเลย ด้วยซ้ำนะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นอะไรที่ยังยังโอเคมากๆอยู่ในตอนนี้นะครับ รอกันก่อนนะ แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต eth time frame มันนะฮะ ก็ถือว่ามันทำทรงสามเหลี่ยมแบบหล่อๆเหมือนกันนะเพื่อนๆ คือมันหลุดมาแล้วหลุดสามเหลี่ยมแล้วมันก็กลับขึ้นมาได้นะครับ ก็หวังว่ามันจะบีบตัวจนเบรกขึ้นไปได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งเป้าถ้าเรามองว่าเป้าเนี้ย เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนะถือว่าเป็นเป้า เป้าแรกของ ของเอ่อสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับนะก็ ถึงหรือเปล่านะครับนะก็พูดยากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะถึงหรือไม่นะฮะโอ้โหอันนี้คือชาร์ตหลอกนะอาจจะเยอะสักนิดหนึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่กาวใช้ได้เลยนะครับนะอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันว่า eth จะถึง สองหมื่น ได้หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าเป็นไปได้แหละนะครับถ้า bull run มันมาจริงๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ชาร์ต time frame week กันบ้างนะครับก็หลังจากที่ eth มันหลุดลงไปนะครับตอนนี้ขึ้นมาเนาะหลายคนก็เตรียม short กันตรงนี้นี่แหละนะครับนะเพราะว่าคนก็มองว่ามันน่าจะลงต่อหรือว่าอาจจะลงไปย่อแล้วก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่าก็มีโอกาสจะย่อแหละนะครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นมายืนอยู่เหนือแนวที่มันหลุดได้เลยหรือเปล่านะครับนะหรือว่า trend line ตรงนี้ มันจะหลุดเลยหรือเปล่าคือมันหลุดลงหลุดลงมาก่อนอันนี้เนาะแต่ถ้ามันขึ้นมาเปี้ยง อีกเครื่องนึงแล้วย่อลงมาแบบนี้ retest แบบนี้ผมว่าก็สวยนะ คือผมไม่รู้มันจะย่อเมื่อไหร่แต่ผมว่ามันย่อแน่เดี๋ยวย่อแล้วเดี๋ยวผมว่าเป็นจุดที่สวยนะฮะแต่ตอนนี้คือมันขึ้นอยู่ก็ระวังกันด้วยนะเพื่อนๆไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับแล้วก็ต้องดูตอนนี้นะครับ balance หรือว่าจำนวน eth ที่อยู่ในกระเป๋าที่ไม่เคยขายเลยเนี่ยเก็บอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สูงขึ้นเรื่อยๆเริ่มโตแบบ parabolic เหมือนกันนะเพื่อนๆไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับนะถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่า eth มี อี ที เอฟ นะฮะ eth ยังมี อี ที เอฟ แล้วก็ เรารู้อยู่แล้วว่า อี ที เอฟ ส่งผลอะไรต่อราคานะครับก็ถือว่าเป็น altcoin ตัวเดียวที่มี อี ที เอฟ แล้วก็ เงินยังไม่ไหลเข้ามาสักเท่าไหร่ซึ่งถ้าอนาคต eth มันมาแล้วรายใหญ่ FOMO เนี่ยอันนี้ก็ ไม่อยากจะคิดภาพเหมือนกันนะครับว่าจะไปกันได้แรงขนาดไหนแล้วก็ถ้าเราดูนะครับในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยที่ eth ราคาขึ้นมาเนี่ย อี ที เอฟ เจ้าต่างๆยังไม่มีคนซื้อเลยนะฮะ มันยังแห้งอยู่หรือว่า กระแส อี ที เอฟ สำหรับคนทั่วไป ที่เข้ามาใช้บริการผ่านกองต่างๆเหล่านี้ ยังไม่มีคนสนใจเลยฮะ แต่คนจะไม่สนใจตลอดเลยหรือเปล่าอันนี้ก็พูดยากนะครับแต่อนาคตผมคิดว่าถ้าเริ่มมีกระแสดีๆ Bitcoin ไป Ethereum ไปผมว่าก็คงมีส่วนหนึ่งที่เริ่มหา ม้าที่มีโอกาสจะวิ่งแรงกว่าแล้ว ก็คือ eth นั่นเองนะครับนะนี่ถือว่าต้องจับจ้องกันนะครับแล้วก็อย่าลืมว่า eth ถือว่ายังเป็นผู้นำในด้านของ DeFi อยู่นะฮะการใช้งานต่างๆบนเชน eth ก็กินส่วนแบ่งไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่หนึ่งอยู่แล้วนั่นแหละนะครับแล้วก็ถ้าเราดู flow ในช่วง เอ่อสามเดือนนะครับนะก็ถือว่า top inflow ในช่วงสามเดือนก็เป็น eth top outflow โอเคก็เป็น eth ก็คือคนใช้งานเยอะนั่นแหละนะฮะ แต่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือ Sonic นะ Sonic ที่หนึ่งนะที่สองคือ eth นะ นะครับคือการ flow ของเม็ดเงินนะนะเพื่อนๆการ flow ของเม็ดเงินก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับนะ คนก็ยังนิยมในการใช้ eth สำหรับคนที่มีตังค์เยอะนะฮะ อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ eth ยังชนะ Solana อยู่ Solana ก็คือคนใช้งานเยอะแต่อาจจะเป็นรายย่อย คนใช้งานแบบเทรดเล็กๆน้อยๆเหรียญแบบ เล็กๆนะฮะ เม็ดเงินไม่ได้ใหญ่มากๆนะฮะแต่ถ้าเงินใหญ่มากๆเนี่ยคงจะต้องใช้บริการของ eth นะฮะแล้วก็ถ้าเราดูล่าสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะ Info เข้า eth Stablecoin เข้า eth นะฮะ ก็รอดูแล้วกันนะว่าหลังจากนี้ eth จะมากันได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่ต้องรีบอะไรนะครับนะอย่างน้อยๆเนี่ยโอ้โหมันมันเพิ่งที่จะ เริ่มบีบ แบบเพิ่งเริ่มจริงๆนะครับนะอาจจะรออีกเป็น สองสาม เดือนก็ได้นะกว่ามันจะเริ่มขึ้นแบบนี้นะกว่ามันจะขึ้นถ้าเราดู อันนี้เป็นหลายเดือนมากนะเพื่อนมันนะ รอบนี้กว่าจะขึ้นนะโอ้โหแห้งเลยนะ ลงก่อนลงแล้วเริ่มออกข้าง ขึ้นลงก่อนลงแล้วเริ่มออกข้างขึ้น รอบนี้ถ้ามันจะขึ้นไป V shape ก็โอเคยินดีด้วยนะครับแต่ผมคิดว่ายังไง day ก็ต้องย่ออยู่ดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูกันก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับหากใครชอบฝากกดไลค์แล้วก็ใครที่ยังต้องการ support ช่องนี้อย่าลืมกดปุ่มจอยลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมเข้าไปใน Discord ดูเรื่องของเนื้อหาต่างๆดูกราฟต่างๆกันได้นะครับตรงห้องห้องนี้นะครับ เข้าไปชื่อของคุณก็จะเป็นสีม่วงนะสำหรับคนที่ support กันนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ